ก็บอกก่อนเลยนะไม่เคยใช้เอง ไม่รู้กินไปแล้วจะไปแสดงผลตรงไหน ให้มาพูดสินค้าของผู้ชายน้องก็เขินนะเนี่ย จริงๆก็ไม่จำเป็นต้องอธิบายอะไรเยอะมากนะ สินค้าสำหรับคุณผู้ชายนะคะ ใครมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องวัยทอง เกี่ยวกับเรื่องความเสี่ยงต่อมลูกหมากโตนะคะ ปัสสาวะ ไม่สุด ไม่พุ่ง มันขัดอ่ะ ก็เป็นสินค้าที่ไม่มีรีวิวอะนะ แต่บอกได้เลยในฝั่งผู้หญิงอะ ถ้าแฟนกินไม่มีหืออะอย่างเดียว แต่บอกเลยนะคะ มันไม่ได้มีผลเกี่ยวเรื่องการรักษาโรคแต่อย่างใด สงสัยจะต้องขอหน่วยกล้าตายมารีวิวสินค้าซะละครั้งต่อไป สำหรับข้อมูลผลิตภัณฑ์เพิ่มเติมอย่าลืมติดตามได้ที่ช่อง Joy to the World สนุกคิดชีวิตมีมุมมองนะคะ รับรองว่ามีเรื่องราวของผลิตภัณฑ์ที่น่าสนใจและตอบโจทย์การใช้ชีวิตประจำวันของคุณรออยู่อีกเพียบเลยค่ะ ไปกดติดตามกันนะ